พี่เคสครับ การลงทุนเนี่ยมีข้อห้ามไหมครับ
การลงทุนมีข้อห้ามข้อสำคัญที่สุดนะคะพี่เคสจะแบ่งเป็น 6 หัวข้อใหญ่ๆนั่นเองซึ่งหลายๆคนน่ะจะมองข้ามในจุดนี้นะคะข้อ 1 ก็คือลงทุนในสิ่งที่ตนเองไม่เข้าใจนะคะหลายๆคนเห็นได้จากการที่ลงคริปโตเคอเรนซีค่ะลงตามที่เขาบอกลงตามกระแสลงตามที่เขากำลังนิยมเหรียญอะไรก็ลงไปไม่รู้หรอกค่ะว่าเหรียญนั้นเอาไปทำอะไรนะคะหลายๆคนมักจะเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ข้อ2นะคะตัดสินใจลงทุนแบบต้องการผลตอบแทนรวดเร็วอยากรวยเร็วเนี่ยค่ะอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่เป็นแนวคิดที่ค่อนข้าง ผิดนิดนึงนะคะการลงทุนที่ได้ผลดีเราต้องมีความอดทนและมีวินัยค่ะข้อ3ก็คือในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงค่ะอย่าลืมนะคะที่มีคำพูดบอกว่าอย่าเอาไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวค่ะควรกระจายความเสี่ยงให้หลากหลายสินทรัพย์ค่ะข้อ4นะคะไม่ยอมรับการตัดขาดทุนบางครั้งเราลงทุนค่ะไม่มีใครถูกต้องเสมอไปบางครั้งเราตัดสินใจผิดเราก็ต้องกล้าที่จะยอมรับในการขาดทุนนั้นนะคะตัดขาดทุนไปดีกว่าเราจะสูญเสียเงินต้นไปมากกว่านี้นะคะข้อ5นะคะ การกู้เงินเพื่อมาลงทุนเพราะคิดหวังว่าจะทำกำไรแล้วก็จะเอาเงินไปคืนแหล่งเงินกู้อันนี้เป็นความคิดที่ผิดเลยค่ะเพราะถ้าเกิดคุณพลาดพลั้งในเรื่องของการลงทุนขึ้นมานั่นคือหายนะเลยค่ะข้อ6นะคะคิดว่าตัวเองแน่เขาเรียกว่าเป็น market timing จับจังหวะในการลงทุนซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไปถ้าใครคนไหนเขาจับจังหวะแล้วเขาแม่นที่ไปบอกเขาว่าช่วงนั้นตัวนั้นตัวนี้มาแรงอะไรเงี้ยค่ะเขาคงรวยกันไปแล้วค่ะมี 6ข้อหลักๆอย่างนี้ค่ะ
มีคำ สงสัยครับ6ข้อห้ามพี่เคสเคยเป็นมาสักข้อไหมครับ
ข้อที่ พี่เคสเคยเป็นก็คือไม่ยอมรับการขาดทุนนั่นเองเพราะเราตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นนักลงทุนเขาเรียกว่าเป็น investor value ก็คือลงทุนแบบระยะยาวค่ะแต่ปรากฏว่าจากกำไรที่ได้ไปจนขึ้นไปจนลงมาแล้วจนขาดทุนสรุปว่าเงินเหลือเท่าเดิมค่ะที่ผ่านมา 4-5 ปีที่ลงทุนจากกำไรคิดว่า น่าจะได้เยอะกว่านี้เป็นความโลภค่ะ
ไม่ยอมคัดลอสไม่ยอมขาดทุนตัดที่ขาดทุนถูกไหมครับ
สรุปว่า ใช่ค่ะ ค่ะเงินต้นก็สูญเสียไปค่ะ
แล้วมีข้อห้ามข้อไหนที่เป็นข้อห้ามที่นักลงทุนส่วนใหญ่พลาดกันครับ
นักลงทุนรุ่นใหม่จะไม่มีความอดทนค่ะใจเร็วด่วนได้
อยากได้กำไรเร็วๆ
ใช่ค่ะมักจะถามเสมอว่าอยากลงทุนแบบสั้นๆพี่ถามว่าลงทุนคำว่าสั้นของคุณน่ะแค่ไหนกี่ปีหรือกี่เดือน3เดือน6เดือนอะไรเงี้ยค่ะอย่าเอาไปลงทุนเลยดีกว่าค่ะเอาเงินเก็บไว้ในบัญชีอย่างน้อยก็ safe safe ค่ะ ถ้าเป็นเงินที่เราจะต้องจำเป็นเป็นเงินที่แบบไม่สามารถรับความเสี่ยงได้นะคะ อย่าเอาไปลงทุนดีกว่าค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อห้ามหลักๆ 6 ข้อนี้ที่พี่เคสมาฝาก จริงๆก็มีอีกหลากหลายข้อห้ามหรือข้อควรระวังอีกมากมายนะคะ ใครอยากสอบถามว่าตัวเองอะคิดในเรื่องของแนวการลงทุนหรือการลงทุนในสินทรัพย์แบบไหนควรมีข้อระวัง อะไรบ้างนะคะ สามารถทักมาสอบถามพี่เคสได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะ